อ่ะ
เก่งขออนุญาตถามวันนั้นเราเจอกันแต่ว่าพอมันเกิดเรื่องอะไรครับที่กับการที่ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้
<laughs>
เอา
ฟังหน่อย
เล่าเหตุการณ์วันนั้นก่อนว่ามันแบบมันโมโหยัง
เออเราแบบ
อ๋อ
ไงมันแบบ
เราไปชักสีหน้าหรืออะไรยังไง
มันเป็นวันที่เราไปเจอกันนั่นแหละใช่ไหมงาน
เออ
cast แล้วเราก็ไปทานอาหารที่ร้านอาหารแล้วก็ เรื่องก็คือ เป็นช่วงที่กำลังจะเที่ยงครับ
อืม
ช่วงกำลังจะเที่ยงแล้วเราก็ไปสั่งอาหารเนาะแล้วเราอะสั่งคนแรก
อืม
แต่เราอะยังไม่ได้เลยเพื่อนได้อาหารกันหมดแล้วเราก็เลยทวงอาหาร
อืม
นะฮะเราทวงอาหารแต่คราวนี้ด้วยความหิวอะเนาะแต่ไม่ได้ใช้อารมณ์รุนแรงนะครับเราก็แค่ทวงอาหารว่าน้องตามอาหารให้พี่หน่อยเพื่อนได้หมดแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะเพื่อนอ่ะมันแซวบอกว่าไปเหวี่ยงน้องเขาเหรออะไรแบบนี้แต่เราไม่ได้เหวี่ยงอ่ะคือไม่ได้ใช้คำไม่สุภาพนะครับแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นน้ำเสียงที่ น้ำเสียงโวยวายหรือว่าน้ำเสียง รุนแรงอะไรแบบนี้ฮะ แต่คราวนี้เพื่อนเพื่อนมันแซวเล่นๆแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจ แล้วเราก็เลยพอเสร็จงานก็ไปร่วมงาน cast ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็เลยกำลังจะกลับบ้านเราก็บอกว่าทำไมรู้สึกไม่สบายจังไม่สบายใจจังเลยทำยังไงดีอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะขอโทษน้องเขาอะไรแบบเนี้ย เพื่อนบอกว่ามันคน เพื่อนบอกว่า คือเร่งอาหารอ่ะ
เรื่องปกติ
เออใช่ แต่เรารู้สึกว่าในฐานะผู้บริโภคอ่ะ
เออเออ
เราสามารถตามออเดอร์ได้เนาะ
อืม
แต่ในฐานะศิลปินอ่ะเรารู้สึกว่าคิดเยอะไปไง
เออเออเออ
คิดว่าแล้วถ้าน้องเขาชอบผลงานเราอยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วเราไปทวงอาหารคือเราก็คิดเยอะเป็นคนชอบคิดเยอะอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่างั้นโพสต์ขอโทษดีกว่าอะไรแบบเนี้ยแต่คราวนี้เวลาโพสต์ขอโทษอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะเป็นคำที่ชัดเจนไปเลยไง
อืม
ใช่ไหมตามอาหารหรืออะไรมันก็ไม่ชัดเจนอ่ะก็ใช้คำว่าโมโหหิวแต่คือคำว่าโมโหหิวในความคิดเก่งอ่ะมันไม่ได้แบบสถานการณ์มันไม่ได้แบบ
เออ เออ เออ
เมื่อไรจะเอาไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ เออเออเออ ไม่ไม่ถึงว่าแต่น้องเขาอะแล้วได้มีท่าทีหรือแบบว่าอะไรแบบไม่พอใจเราไหมหรือไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยครับเรื่องมันไม่มีอะไรเลย
แค่เก่งแบบไม่สบาย
เรื่องมันแค่ไปกินข้าวแล้วผมก็แค่ตามอาหารจากน้องเขาใช่ไหมฮะแล้วก็เราแค่ไม่สบายใจเองแค่นั้นเองครับ
เออเขาเก่งไม่สบายใจเอง อืม อืม แต่คือถ้าเกิดเก่งลงไปแบบนั้นนะคนมันก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแม่งมันเกิดเรื่องแบบโมโหอะไรโตรุนแรงอะ
ผมไม่เข้าใจว่าถ้าคนอ่านข้อความเก่งอ่ะเก่งก็พยายามจะอ่านแล้วนะ
เออ <laughs>
พี่เข้าใจไหมผมพยายามจะอ่านแล้วนะผมก็รู้สึกว่าถ้าอ่านดีๆมันคุณก็จะรู้ว่าเรื่องมันไม่ได้มีอะไรไง
เออ เออ เออเออ
อาจจะมีคำว่าโมโหหรือเปล่าเลยทำให้รู้สึกว่าเก่งวีนมันก็เลยไปต่อๆกันไงเพราะเราไปอ่านคอมเมนต์ที่เขา
อยู่ที่พาดหัว
เหมือนกับว่าคอมเมนต์เราน่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นคอมเมนต์ที่เข้าใจว่าเราวีนไง
อืม
ถึงให้มีการแบบเอากระเช้าไปขอโทษก็ดีหรือไปขอโทษน้องเขาก็ดีอ่ะใช่ไหมฮะแต่สถานการณ์จริงก็คือไปทานอาหารแล้วเร่งอาหารใช่ไหมฮะแต่ในฐานะคนเราที่เป็นผู้บริโภคเราสามารถตามอาหารได้เนาะเพราะมัน่
ใช่ เออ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  เออ เออเออ ใช
หน้างานนะครับแล้วก็แต่ในฐานะศิลปินเหมือนที่เราบอกเราค่อนข้างเกรงใจคนเราเป็นคนชอบเกรงใจคนมากนะก็เลยอยากขอโทษเพื่อนก็ว่านะว่าเล่นใหญ่ไปนะ
อืม
บางทีเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ
อื
โพสอะไรบางอย่างเราต้องระวังเราคิดเยอะๆอะไรแบบนี้
ครับแต่หลังจากนั้นได้คือได้คุยกับน้องมีโอกาสได้คุยกับน้องไหมหรืออะไรได้เออมีไหมแบบเม้นต์มา
เออน้องมี feedback กลับมาไหม แบบว่าเขามาคุยหรือว่าเออ
คืองานคือตอนที่ไปทานอ่ะร้านอาหารอะคนเยอะมากๆวันเนี้ยแล้วพนักงานก็เยอะมากๆผมขอโทษทีนะแล้วคือทุกคนแต่ง
อืม จำไม่ได้
costume ใช่พี่ <laughs> ผมขอโทษจริงๆผมขอโทษจริงๆคือจริงๆตั้งแต่ตอนทวงแล้วแหละแล้วผมก็รู้สึกว่าผมจะกลับไปขอโทษแล้วผมหันไปอีกทีนึงทุกคนใส่แมสแล้วน้องก็ใส่
<laughs> เออ อารมณ์เรื่อง เออ คนไหนวะ ชุดยูนิฟอร์มเหมือนกัน
ยูนิฟอร์มของเขาอ่ะแล้วผมว่าเอาอะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ไม่อยากจะอะไรนะ
เออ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 เข้าใจ
แล้วก็เราก็เลยใช้ตรงเนี้ยเป็นทางในการขอโทษเพราะเรารู้สึกว่า มันก็เป็นเคสที่ไม่ต้องถึงกับต้องเดินไปแล้วก็เนี้ยเพราะมันคือ กิจกรรมที่มันเกิดขึ้นในร้านอาหารนะครับ
อืม
แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆเรื่อง มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคน
ใหญ่โต
เข้าใจกันน่ะตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าเก่งโมโหหรือเก่งวีนอะไรแบบนี้จริงๆไม่มีอะไรเลย
แต่คือโดยพื้นฐานปกติแล้วเวลาเรา
นะครับ
หิวเนี่ยเราก็จะแบบนิดนึงไหมแบบ
มีอารมณ์ไหมหรือว่า
เออมีอารมณ์ไหม
เวลาเราหิวเราจะมีอารมณ์ไหมใช่ไหม ปกติ
เออของ
จะเอาอาหารไปเอง
อ๋อ
เพราะผมเป็นทานมังสวิรัติแต่วันนั้นน่ะสถานการณ์เพราะว่าเพื่อนก็ไปงานก็ต้องไปแล้วงานจัดข้างบนแค่นั้นเองเพราะปกติตัวเก่งเนี่ยสถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะ
อ่า อืม ข้างบน อ่า ไม่ค่อยเกิด
ไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนทานเฉพาะผมทานมังสวิรัติด้วย
อืม
ดังนั้นร้านอาหารเก่งมันค่อนข้างจะเฉพาะอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะแล้ว feedback จากวันนั้นมันทำให้เราเครียดไหมอะ
<laughs> คือยังไง
อ๋อไม่ใช่ภาควายทาเวท
โอเค
feedback จากวันนั้นมันทำให้เราเครียดไหมเก่งเพราะมันก็มีคอมเมนต์ในแง่ลบว่าเราเป็น
โทษโทษโทษ
เครียด
คนมาแบบเปลี่ยนแบบจากเห็นว่าเก่งเป็นคนแบบสนุกสนานคนก็เลยมองเก่งเป็นอีกภาพหนึ่งไป
อืม
คนเครียดเพราะว่าคนเข้าใจอ่ะเยอะ
เลย
อืม
แต่คนไม่เข้าใจเนี่ยโคตรมีผลกับเราเลยอ่ะ
เออ
เพราะแบบ ด่าแบบคอมเมนต์เราแบบเอาให้ตายอ่ะ
เออจริง
คือผมไม่เข้าใจเลยอ่ะว่าแบบกะจะให้แบบไม่ต้องได้ผุดได้เกิดกับการที่แบบ ทวงออเดอร์ <laughs> เข้าใจไหม
เออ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 
กับการที่ทวงแล้วคือประเด็นคือ เรารู้สึกว่า เรารู้สึกไม่ดีกับเรื่องเล็กน้อยเช่นการทวงอาหารอ่ะ
เออ
เรารู้สึกว่าการเป็นบุคคลสาธารณะถ้าเกิดเรารู้สึกว่า รู้สึกระอายใจกับการทำเรื่องเล็กน้อยอ่ะถูกไหมเราเนี่ยเหมือนแค่การทวงอาหารเก่งรู้สึกละอายใจเล็กน้อยเก่งออกมา กับเรื่องเล็กน้อยแล้วเก่งรู้สึกออกมาขอโทษแบบเนี้ยเก่งว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะมองให้มันเป็นแบบหลายๆมุมแบบเนี้ยมันคือการที่เราออกมาขอโทษมันคือการให้อภัยซึ่งกันและกันมันทำให้สังคมมันมีหลากหลายมิติอ่ะ
อืม
เราไม่เข้าใจว่าทำไมแบบกะจะเอาให้มันบั่นทอนจิตใจเราอะนะครับแล้วก็มีเพื่อนก็เห็นบางคอมเมนต์เนาะเพื่อนก็แนะนำว่า จัดเลยไหมแหละ
ปรับไหมปรับไหมเออ
อ๋อจะมีคิดหรอ
ใช่ไหม มีเพื่อนก็แคปไว้แล้วหลักฐานนะครับแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจุดประสงค์หลักที่เราออกมาโพสต์อะเพื่อขอโทษเนาะ ไม่ว่าใครจะเข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่หรือว่าใครจะมองว่ามันไม่ดีก็แล้วแต่ก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะเราไม่ได้กะจะมาเพื่อมาทำร้ายใครอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็เราให้ทุกคนอะคิดเหมือนเราไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครที่คอมเมนต์แล้วได้เห็นคลิปนี้อยู่นะครับอยากให้เข้าใจว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นแบบที่คิดนะครับลองอ่านข้อความต่างๆดูนะครับแล้วก็ เวลาคอมเมนต์น่ะเราเป็นบุคคลสาธารณะเนาะเราไม่ใช่ของสาธารณะอ่ะเราไม่ใช่แบบสุขาสาธารณะที่คนจะเอามาอะไรมาใส่ก็ได้อ่ะคืออยากให้เข้าใจใจเขาใจเราด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับคือแล้วตัวเรามีเจตนาดีที่ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่บางคนอาจจะมองว่าเล็กน้อยแต่สำหรับเก่งคือเรื่องยิ่งใหญ่กับการละอายต่อการทำเรื่องที่ผิดนะครับ
อ่ะฝากเตือนทุกคนใจ
แล้วจะฟ้องไหมอ่ะ
ไม่ฟ้องใช่ไหม
ฮะ
สรุปอ่ะที่เพื่อนแคปไว้ตัวเก่งจะดำเนินจะตัวเก่งทำไง
จะฟ้องไหมไม่เอา
มีความคิดอยากจะฟ้องเอาเงินไหมอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกอะคิดอยู่เหมือนกันว่าหรือเราจะเอาเงินเนี่ยไปสมมติฟ้องใช่ไหมเอาเงินไปเอาพาเด็กที่ไม่มีเอาเด็กไม่มีโอกาสแล้วไปกินฟูจิแม่งแบบนี้เลยเอาป่ะแบบเนี้ยนึกภาพไหม
ไปกินฟูจิ
แต่ตอนนี้ไม่มีความ
<laughs> แต่ ตอนนี้ไม่ฟ้องแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามัน
อ่าอ่า
แบบนะไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นเรื่องไปกันใหญ่อะไม่งั้นก็ไปกันใหญ่เพราะเราเจตนาเราไม่ได้มาเพื่อที่จะ ทำเรื่องไม่ดีอะนะครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
เก่งเรียบร้อย
ฮะ